อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกลูกหลานหลาน ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกัน เข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจ ที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระวจนะที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะรับฟัง ขอให้พวกเราทุกคนได้สารภาพบาปที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษ ความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดบาปต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ห้า กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงเข้ามาใกล้เราด้วยใจขอบพระคุณ และด้วยใจที่รู้ซึ้งถึงพระพรที่เต็มไป ในชีวิต ใจขอบพระคุณ ช่วยให้เจ้ารับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา และทำให้เจ้าชื่นชมยินดีในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักของเรา ได้ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถทำให้เจ้าขาดจากความรักของเรา ได้เลย นี่คือที่มาของความปลอดภัยของเจ้า เมื่อใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกกังวล จงเตือนตัวเองเสมอว่าความมั่นคงและความปลอดภัยของเจ้าตั้งอยู่ในเราแต่เพียงผู้เดียว เราเป็นที่วางใจได้อย่างแน่นอน ไม่มีวันที่เจ้าจะมีอำนาจควบคุมเหนือสถานการณ์ในชีวิต ได้แต่อย่ากังวลเลย เพราะทุกสิ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของเราจงแสวงหาและเข้ามารู้จักเราให้มากยิ่งขึ้น เราเฝ้าคอยที่จะทำให้ชีวิตของเจ้าเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ แต่เจ้าจำต้องปล่อยมือจากวิถีชีวิตเก่าๆเสียก่อน ลูกเอ๋ย เราสร้างสิ่งใหม่ในชีวิตให้แก่เจ้าที่เรารัก เสมอจงรอคอยและเฝ้าดูสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ให้แก่เจ้าเถิด อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำโรมบทที่แปดข้อสามสิบแปด สามสิบเก้า เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไม่ว่าความตายหรือชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือวิญญาณชั่ว ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต หรือฤทธิ์อำนาจใดๆ ไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึกหรือสิ่งอื่นๆ ใดๆในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ สดุดีบทที่ ห้าสิบหก ข้อสาม ข้อสี่ เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์จะวางใจในพระองค์ ในพระเจ้าที่ข้าพเจ้าเทิดทูนพระวจนะ ในพระเจ้าที่ข้าพเจ้าวางใจ ข้าพเจ้าจะไม่กลัว มนุษย์ที่ต้องตายจะทำอะไรข้าพเจ้าได้เล่า อิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อสิบเก้า ดูเถิด เรากำลังทำสิ่งใหม่ มันเริ่มขึ้นแล้ว เจ้าไม่เห็นหรอกหรือ เรากำลังสร้างทางในถิ่นกันดารและสายธารต่างๆในที่แห้งแล้ง อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา เฝ้าคอยดูแลให้พวกเราพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ พระองค์ทรงตรัสว่าจงแสวงหาและเข้ามารู้จักเราให้มากยิ่งขึ้น เราเฝ้าคอยที่จะทำให้ชีวิตของเจ้าเป็นการเผชิญภัยที่ยิ่งใหญ่ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัว พระองค์ทรงรักพวกเราเสมอ จงรอคอยที่จะเฝ้าดูสิ่งที่พระองค์ได้เตรียมไว้ให้แก่พวกเรา อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกทุกคนจะปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนให้ปลอดภัย เราพึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการ เราเชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่งเกินความเข้าใจของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำได้ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ และไม่มีใครเทียบได้จากพระองค์ อาเมน พระองค์ทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเรา พวกเราทุกคนได้พึ่งพา อยู่กับพระองค์ ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นไม่เคยทอดทิ้งเลี้ยงดูปกป้องคุ้มครองพวกลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ให้เราที่จะเข้ามาอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทุกประเทศทั่วโลกประชาชนทุกคนทั่วโลกให้พ้นจากวิกฤตร้ายๆไม่ว่าจะภัยจากธรรมชาติภัยจาก สงครามและภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนทุกประเทศหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยประเทศอิสราเอลและประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทั้งสามประเทศที่ลูกได้อยู่และ ได้เกิดได้อยู่มาตลอดขอพระองค์ได้โปรดเมตตาคุ้มครองทั้งสามประเทศให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติภัยจากสงครามต่างๆและภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆไม่ให้เกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นในประเทศหนึ่งประเทศใดไม่มีผู้ใดที่จะช่วย ทั้งสามประเทศนี้ได้นอกจากพระองค์ลูกขอฝากไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองทั้งสามประเทศนี้ให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในการทูลขอทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์สำหรับเวลานี้ลูกทุกคนขอมอบถวายชีวิตที่เหลืออยู่ของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ